น้ำตาลด้วย โอเค กินได้ น้ำตาล
สวัสดีค่ะ ใหม่สูงค่ะ วันนี้นะคะ พบกับช่องจาม Channel อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเที่ยวตลาดนัดเมืองฝางนะคะ ตลาดนัดวันพุธที่ใหญ่ที่สุดในเมืองฝางนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมด้วยกันนะคะ ว่าข้างในจะมีของกินของขายอะไรบ้างนะคะ ไปชมด้วยกันเลยนะคะ ဢေႃႈၶႃႈ မိူဝ်ႈၼႆႉႁဝ်းပႃးမႃးလႄႇတီႈၵၢတ်ႇပုတ်ႉ ၵၢတ်ႇၼတ်ႉတီႈမိူင်းၾၢင် တီႈယႂ်ႇတီႈသုတ်းၼႂ်းမိူင်းၾၢင်เลยค่ะ ၼႆႉတေမီးၶွင်ၶၢႆၸေးၸေးၼႆၶႃႈၼေႃႈ။ เดี๋ยวႁဝ်းၶဝ်ႈၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၼႆၶႃႈ ဝႃႈတေမီးၶွင်ၵိၼ်ၶွင်ၶၢႆယၢင်ႇၽွင်ႈ ၵႂႃႇတူၺ်းၸွမ်းၵၼ်ၶႃႈ။
แล้วเราก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ โอ้ เสื้อผ้าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็คนก็เยอะมากนะคะ วันนี้มีผู้คนมาซื้อของเยอะมากนะคะ ก็จะมีของกินด้วยนะคะ มีเขียง แล้วก็ตรงนี้เป็นปลาทูนะคะ แล้วก็เนื้อหมู เราจะเดินเข้าไปเรื่อยๆ นะคะ อยากให้ทุกท่านได้มาเดินชมบรรยากาศนี้มากเลยค่ะ คนคึกคักมากนะคะ แล้วก็จะมีของกิน ของใช้ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่มทุกอย่างนะคะ เพราะว่ามันเข้าหน้าหนาวนะคะ เขาก็จะมาขายเสื้อแขนยาวอุ่นๆ นะคะ แล้วก็มีของใช้ทุกอย่างเลยนะคะ รวมถึงของกิน ตรงนี้ก็จะเป็นข้าวหลามมูลนะคะ ที่เคยลงคลิปไปแล้วนะคะ ของไทยใหญ่นะคะ แล้วก็ผลไม้ ก็คือคนก็เยอะนะคะ ของขายก็มีเยอะให้เลือกกินเลือกทานนะคะ ก็มีของกินกู้เมี้ยวๆ นะคะเนาะ รวมถึงของใจ๊กู้อย่างนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้านะคะเนาะ มันเข้าคาวกัดယဝ်ႉก็เปิ้นได้เอาเสื้อผ้าหนาๆ มาขายนะคะเนาะ นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นขนมไข่นะคะ เขาทำเอง แล้วก็เราก็มาอุดหนุนนะคะ แล้วก็จะมีไส้อั่วด้วยนะคะ เมื่อกี้ อันนี้ก็จะเป็นของกิน ข้าวปลุกงานะคะ คืออร่อยมากนะคะ หรือว่าโมจิดอยนะคะ เขาจะเอามาทำเป็นแผ่นแล้วก็มาย่างไฟนะคะ นี่ค่ะ ย่างไฟหอมๆ นะคะ น่าอร่อยไหมคะ ผักผลไม้อะไรที่เป็นของเมืองหนาวของบนดอยนะคะ เขาก็จะเอามาขายเหมือนอะโวคาโดนะคะ บัวหิมะ แล้วก็ผักนะคะ ผักโอซุ่น อันนี้มะวาวนะคะ แล้วก็มะขาม เผือก คือมีทุกอย่างนะคะที่เป็นของกิน อันนี้เขาจะเอาลงมาจากที่ดอยอ่างขางนะคะ เอาลงมาขายที่ข้างล่างนะคะ ทุกวันพุธนะคะ เขาจะเอามาขาย ถ้าอยากกินของกินบนดอย เราไปเที่ยวที่ตลาดนี้นะคะ ก็คือมีทุกๆอย่างเลยนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาชิมถั่วพูอุ่นนะคะ เป็นอาหารของไทยใหญ่นะคะ ของคนจีนด้วย เจ้านี้เขาทำอร่อยมากนะคะ ถ้าไปตลาดวันพุธเมื่อไหร่ เราก็จะไปแวะชิมตลอดเลยนะคะ เพราะว่าอร่อยมากจริงๆนะคะ เขาอยู่ที่อ่างขางแล้วเขาก็จะลงมาขายทุกวันพุธนะคะ เจ้านี้ นี่ก็จะมีแคบหมูหนังปองด้วยนะคะ นี่เราขออนุญาตถ่ายเจ้าของร้านแล้วก็นี่ขอถ่ายคุณยายด้วยนะคะ เขาก็ให้ถ่าย อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวนะคะ เมื่อกี้คุณยายกิน ตอนนี้เราก็จะชิมถั่วพูอุ่นนะคะ ก็ถ้าภาษาไทยใหญ่จะบอกว่าถั่วพูอุ่นเหมือนกันนั่นแหละค่ะ แต่มันจะเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวสีขาว แล้วก็มาใส่รวมกับ มันจะเป็นถั่วลูกไก่นะคะ เหลืองๆ เขาเอามาต้มแล้วก็เอามาทำให้มันข้นๆแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เอามาผสมนะคะ ก็จะมีเครื่องปรุง มีพริก มีทุกอย่างเลยนะคะ มีผักด้วยนะคะ ก็คือดีมากนะคะ อยากให้มาลองชิมมากๆนะคะ พอกินเสร็จเราก็จะเดินกลับออกไปแล้วนะคะ เราก็จะชมของกินต่างๆนะคะ นี่ดอกไม้สวยๆก็มีนะคะ เขาเอามาขาย เป็นยังไงบ้างคะ ของกินเมืองฝาง ตลาดนัดวันพุธนะคะ จะเป็นทุกๆวันพุธเลยนะคะ ก็คือจะเป็นตลาดที่ใหญ่มาก ตรงนี้จะเป็น จะเรียกว่าใจกลางเมืองฝางก็ได้นะคะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้เดินพาชมตลาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ของกินมาเยอะเลยนะคะ เดี๋ยวนี่นะคะ เมื่อกี้เราไม่ได้ชิมนะคะ แต่ว่าถั่วพูอุ่นเราลองชิมไปแล้วนะคะ မိူဝ်ႈၼႆႉ ၽေႃႈၶႃႈ ၵၢတ်ႇၼတ်ႉမိူင်းၾၢင်ၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ ၵူၼ်းၼမ် လႄႈၵေႃႈ ၶွင်ၶၢႆၵေႃႈၼမ်ၸွမ်းၼႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ นี่ อันนี้เป็นข้าวปุกงานะคะ อันนี้ยางไฟนะคะเนาะ อันนี้ซื้อที่คุณยายนะคะ ท่านเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชิมดูนะคะว่า นี่ ห่อใบตอง นี่ มันต้องกินตอนร้อนๆนะคะ ถ้ามันเย็นมันก็จะไม่ค่อยอร่อย มันจะเย็นๆ มันจะแบบแข็งๆนะคะ นะครับ มันเหมือนชีส มันยืดๆนะคะ ข้างในมันเขาจะใส่น้ำอ้อยแล้วก็งานะคะ อร่อยมากนะคะ แล้วเราก็ได้ของกิน ถั่วพูอุ่นหนึ่งถุง แล้วก็ไปฝากแม่นะคะ แล้วก็ขนมไข่นะคะ ค่ะ วันนี้ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ฝากติดตามในคลิปหน้านะคะ ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหน หรือว่าไปกินของอร่อยๆในเมืองฝางนะคะ ก็จะขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่ติดตามรับชมจาม Channel นะคะ ก็ขอบคุณกู้ก้อนะคะเนาะ ตี้ฮับตวยจาม Channel เนี่ย ก๋ำลังใจ๋จาม Channel นะคะ นี่ อร่อยๆ เดี๋ยวพบกั๋นใหม่คลิปหน้านะคะเนาะ ว่าเฮาจะกิ๋นอะหยัง แล้วก็กว่าเนี่ยตี้กะไรของอร่อยๆในเมืองฝางนะคะเนาะ ไปสุค่ะ สวัสดีค่ะ